ปี2 5 3 5คือชายคนนั้นครับเพราะพ่อครูคำคือมือกลองสะบัดชยัยมือหนึ่งของนัตแร์แลนด์ในยุครุ่งเรืองน้องครูเอากลองสะบัดชัยเป็นเป็นที่เปิดงานครับพอพอผู้ว่าเปิดงานก็แสดงกลองสะบัดชัยขึ้นจุดบ้องไฟจุดพุขึ้นเป็นปีแรกที่จะเปิดการแสดงให้ผมมาทํางานเป็นหัวหน้าการแสดงมีแสดงกรองสะบัดชัยแสดงกลองมังซิง ฟอนดาบคือรัดดาแลนนี้ปลูกช่างขึ้นมาเป็นการเป็นเป็นที่ท่องเที่ยวของของภาคเหนือครับโครงการนี้ไม่ได้มีไม่ได้มีไม่ได้มีเป็นหมู่บ้านไม่ได้เป็นรีสอร์ทไม่ได้เป็นไม่ไม่ครับไม่ครับเป็นท่องเที่ยวอย่างเดียวจากคำยืนยันที่ว่ารัดดาแลนเป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้นก็ทำให้ข้อสงสัยถึงความเป็นหมู่บ้านจัดสรรผีสิงได้ถูกไขข้อสงสัยไปได้ในทันทีว่าความจริงของรัดดาแลนนั้นคืออะไร จำได้ตลอดเพราะว่าส่วนพ่อครูเองจะต้องเตรียมการแสดงผมเป็นเด็กใช่ไหมผมรับหน้าที่แค่การแสดงจิ๊กจ๊อกก็ช่วยพ่อครูไม่ได้มากเพราะเป็นเด็กจะมีเวลาว่างในการท่องเที่ยวในรัฐเดแลนเยอะมันมีที่เที่ยวที่เดียวในเชียงใหม่แล้วก็ค่อนข้างจะหรูก็คือถ้าไปเที่ยวรัฐเดลแลนละที่หนึ่งละแต่ที่นั่นดังด้วยปากต่อปากมันไม่มีซื่อมันเพราะว่าผมว่าดังกว่าใครเพื่อนในเมืองเชียงใหม่คือมันฝังอยู่ในสมองเพราะว่า เราอยากจนนะเนาะเราได้เงินจากตรงนั้นมาเพื่อการศึกษาขึ้นมาแต่ว่าพอมาถึงว่ารัตด,ดาแลนด์ผีดุผมตลกเพราะผมว่าที่นั่นมันคือสิ่งสวยงามของผมนะครับผมไม่ได้รับเรื่องราวว่าผีดุสักอย่างนะครับผู้ใหญ่ไพรินได้มีชีวิตในวัยเด็กอยู่กับรัตด,ดาแลนดตั้งแต่วันที่เปิดวันแรกจนวันที่รัตด,ดาแลนด์ปิดตัวลง โดยที่ไม่เคยได้ยินแม้แต่เพียงสักครั้งเดียวถึงเรื่องการตายของศพปริศนาต่างๆได้อย่างไรตอกน้ำเสร็แล้วพัตคารก็อยู่ตรงนี้ทางเข้าอยู่ด้านนี้แค่เห็นศิลาเขาจะใช้ไงเงี้ยทำอันนี้ก็คือศิลาที่เปิดใบชุนไป,ชไปใช่ใช่รถทัวจะจอดแถวเนี้ยลักษณะเขาจะไม่ให้รถบ้านเข้าไปข้างในไง ไม่มีรถบัสลงเดินกันไปไอ,นไอ้ไอนั่นยังอยู่เลยนะ่ะยีราฟนะเห็นไหมหน,น่ะเด็ก <ๆ S 1> เด็กยีราฟเ<ๆ>ห็นไหมยีราฟไหนๆๆๆเห็นไหมตัวหนึ่งๆ,ๆนะ่ะมันจะมีเงี้ยเต็มใบหมดเลยอะ่ะสมัยก่อนยีราฟมันคม็ไม่มีนะบานเราเนาะแต่ได้แต่รูปเี่ยเห็นไหมข้างในน่ะเห็นแล้วเศร้าเนาะอยากให้เหมือนเก่ามันมันจะไม่สภาพนี้เลยอ่ะที่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงมากกว่านะแต่ว่าถ้าถือคิดถึงอดีตพี่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นไหมอยากเป็นแต่ว่า ณเวลานี้สถา,านที่อาจจะเป็นที่เดิมแต่มวลมนุษย์คนในชุมชนต่างกันไปแล้วทุกอย่างมันคงคืนมาไม่ได้นะครับพี่จะย้อนไปเป็นเด็กเกาะทําไม่ได้ที่ว่ามันเป็นสัจธรรมมากกว่าครับทีมงานของเราได้พยายามค้นหาข้อมูลทั้งจากหอจดหมายเหตุและข้อมูลทางลายลักษณ์อักษรของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็ปรากฏชัดเจนแล้วว่าทําไมจึงปิดตัวและมันก็มีเพียงเหตุผลทางเศรษฐกิจและความคุ้มทุนในธุรกิจของรัฐดาแล้เท่านั้น โดยไม่ได้เกิดจากคดีอาญากรรมเหมือนดังเช่นเรื่องเล่าต่อๆกันมาเราได้มีโอกาสได้พบกับทายาทคนสุดท้องของคุณนายรัตด,ดาที่พร้อมจะเล่าเรื่องจริงทุกด้านที่เกิดขึ้นกับโครงการรัตด,ดาแลนด์ตั้งแต่ต้นจนจบให้กับรายการของเราเป็นรายการแรกเลยครับครอบครัวเราอยู่กับเชียงใหม่มาดยตลอดนะครับผมห0กว่าปีอยู่กับเชียงใหม่มาตลอดเกิดที่เชียงใหม่เลยนะครับผมดูแล้วว่าเรื่องเล่าพวกนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าไปเปลี่ยน ตัวประวัติจริงๆของเชียงใหม่นะครับแล้วก็ไปนั่งอ่านกันแบบเรื่อยเปื่อยนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นความจริงขึ้นมาวันหนึ่งซึ่งมันไม่เคยมีโครงนี้ขึ้นมาเลยเพราะนั้นเองที่ผมถึงห่วงตรงนี้ขึ้นมาผมเชื่อว่าที่ตรงนี้เนี่ยมันจะคุ้นปากคนที่อายุห้าสิบกว่าขึ้นไปหกสิบกว่าขึ้นไปนะครับรุ่นที่ต่ำกว่านั้นมาสีา่สิบกว่าลงมาเนี่ย มักจะไม่ค่อรู้อยากชื่อลแนลนด์แลนดนะครับแต่ว่าถ้าไปถามไม่ว่าจะเป็นคนภาคไหนก็ช่างนะครับที่มาเชียงใหม่ในยุคนั้นเนี่ยถ้าอายุที่50เศษถึง60กว่ากว่าขึ้นไปเนี่ยแทบจะเรียกว่าทุกคนจะรู้จักรัดแลนด์หมดนะครับในสมัยนั้นเปิดตัวเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดในปี500 2512นะครับปี2512นะครับปิดตัวลงเนี่ย ประมาณปี2,520เสร็เนี่ยเริ่มสาแล้วนะครับเริ่มซาละ,ะ,รเ,ราละเริ่มที่จะไม่ได้แข็งแรงมากมายแล้วแต่ถ้าปิดเป็นทางการเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนี่จะปีเกือบ2,530แล้วละที่ปิดเป็นทางการจริงๆเนี่ยนะครับถ้าผมเทียบนะปัจจุบันหน้าคล้ายๆกับเป็นกึง resource, ก่งรีซอสบวกกับศูนย์วัฒนธรรมนะครับน่าจะเป็นรีซอสแต่รีซอสจะมีที่พักนะครับที่เราไม่มีที่พักนะครับจะเป็นเหมือนกับ น่าจะใช้คำว่าสวนพฤกษศาสตร์มากกว่าศวนพฤกษศาสตร์กับศูนย์วัฒนธรรมรวมกันนะครับตัวรัฐแลนด์เนี่ยจะเป็นตัวนั้นมากกว่าอาคารต่างๆนาๆนาเน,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 นี่ยที่อยู่ในรัฐแลนด์เองเนี่ยจริงๆมันก็ถูกลักษาสภาพอยู่นะจนกระทั่งตอนหลังๆเนี่ยถูกขโมยนะครับมีขโมยมางัดแงะบานประตูมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยรื้อไม้มั่งอะไรมั่งนะครับจนสุดท้ายเนี่ยแทบจะเรียกว่าไม้เยอะแยะไปหมดเลยที่ที่ถูกลื้อ พอถูกลือ้อปุ๊บเช้าเราไปเห็นแล้วก็ไปเก็บกลับออกมาเอามาเก็บเอาไวท้ที่นี่ที่ซี่ตรงส่วนที่ผมทำข้อมาปัจจุบันนี้นะครับก็มาเก็บก็เป็นจํานวนก็เรียกว่าเยอะเหมือนกันเยอะมากเหมือนกันนะครับเนี่ยก็สร้างบ้านได้เป็นหลังๆที่ถูกที่ถูกโมยไปก็คงอีกส่วนหนึ่งล่ะผมก็ไม่แน่ใจว่าเยอะมากกางน้อยแค่ไหนเนาะสมัยนั้น,น,นในคนด้านนี้เนี่ยไม่มีคนอยู่นะครับมันจะเป็นป่าจริงๆผมจําได้ว่าสมัยสิบกว่าปจริงๆเนี่ยพี่สาวผมแต่งงานในนั้นนะครับจัดพิธีแต่งงานเลยกันในนั้นเนี่ย เวลาจัดพิธีเสร็จอะไรเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่กับงานเท่าไหร่เขามีจัดงานันไปผมก็ไปเดินเล่นอยู่ข้างในนั่นแหะเด็กสิบกว่าหัวผมเดินอยู่ในรัตดาแลนด์สามสี่ทุ่มกลางค่ำเมื่อคืนเดินอยู่คนเดียวนะไม่เคยมีโดยเฉพาะเมื่อเราได้ย้อนกลับไปตรวจสอบข้อมูลทางคดีในช่วงที่รัฐดาแลนด์ดำเนินกิจการอยู่นั้น ก็ไม่พบคดีฆาตกรรมหรือมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นจริงภายในโครงการรัดดาแลนแต่อย่างใดเลยและไม่เกี่ยวข้องกับคดีสยองขวัญใดๆที่เป็นผลให้รัดดาแลนต้องปิดตัวลงช่วงที่เปิดดําเนินกิจการจะไม่มีข้อมูลว่ามีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนั้นบ้างบริเวณนี้จะเป็นบริเวณกว้างนะครับหลังจากรัดดาแลนเลิกกิจการแล้วก็ปล่อยรกร้างนะครับจนเป็นไมได้ว่าอาัญากรรม อะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างจะไม่เกี่ยวครับแัดงก็หมดแล้วก็เป็นที่รกร้างแต่ทุกคนก็จะรู้ว่านี่คือรัตด,ดาแลดนเก่ากลุ่มวัยรุ่นก็จะรู้กันสภาพรกร้างในปัจจุบันของรัตด,ดาแลันหลังจากที่ถูกขายเปลี่ยนเจ้าของไปแล้วก็ได้กลายเป็นเพียงพื้นที่รกร้างว่างเปล่าและรอเวลาที่จะมีเรื่องเล่าใหม่เมื่อผูกโยงให้พื้นที่แห่งนี้เปลี่ยนแปลงไ,ไปในเรื่องราวใดๆต่อไปก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันว,ว่าภาพ จากของระดาแลนด์ซึ่งเป็นภาพเป็นความสวยงามนะครับเป็นที่แหล่งท่องเที่ยวอันดับแรกของเมืองเชียงใหม่คนรุ่นเก่าก็ายังประทับใจกับระดาแลนด์คนที่มาเที่ยวก็อยากจะให้มองในเรื่องของอ,อ,อีกภาพหนึ่งคือความสวยงามของระดาแลนด์การสร้างสรรค์ของคนรุ่นเก่านะฮะที่ทําเพื่อจูงให้เมืองเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองที่สวยงามด้วยด้วยดอกไม้หลากหลายของระดาแลนด์ มใช้ว่าเป็นสถานที่ปกติดีกว่าที่มันไม่ได้มีอะไรพิเศษพิโสอะไรที่แบบโอโ้มากมายขนาดในเรื่องที่เขียนๆในในมุมหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ตัวลัตแแลนเนี่ยมันเป็นกิมมิกที่เด็กวัยรุ่นพยายามที่จะหากิมมิกเนี่ยเพื่อที่จะชักชวนกันออกไปเที่ยวกันข้ามมืองคืนเท่านั้นเองผมคิดอยู่แค่นั้นเอง ไม่ได้คิดอะไรมากมายไปกว่านั้นเลยผมเชื่อว่าคุณแม่ผมเนี่ยถ้าไปถามคนเชือใหม่ที่อายุเกินห้าหกสิบขึ้นไปเนี่ยเขารู้ว่าเขาทำอะไรมั่งเขามีแต่ทาให้เชื่อใหม่เนี่ยมีสีสันขึ้นมากกว่าผมไม่ได้อยากให้พ่อแม่ผมมีชื่อเสียงอะไรยิ่งยิ่งใหญ่โตไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ต้องการชื่อเสียงในสังคมแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยมันอย่าติดลบโดยที่ไม่ได้เป็นเรื่องจริง เมื่ว่าลาดดาลนด์จะปิดตัวไปนานกว่า20ปีแล้วนะครับแต่ว่าชื่อนี้ก็ยังคงเป็นที่จดจําไม่ว่าจะถูกเรื่องราวต่างๆเข้ามาผูกโยงจนทําให้ประวัติของที่นี่เปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ถ้าหากว่าทุกคนได้รู้ถึงที่มาที่ไปจากความเป็นจริงทั้งหมดความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของลาดดาลนด์ินแดนที่เคยสร้างความสุขให้กับคนไทยเมื่อ40ปีก่อนคุณจะหลงรักลาดดาลนด์มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ โครงการคนเรื่องจริงขออาสาทริปที่5นะครับขอเชิญชวนแฟนรายการที่มีรถปิกอัพนะครับร่วมเดินทางในขบวนคารวานไปกับเราเพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางภาคใต้นะครับโดยจุดหมายปลายทางของเราในครั้งนี้เราจะไปที่โรงเรียนวัดโคงคาเรียบอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยในขณะนี้พวกเขาต้องการเครื่องมืออุปกรณ์การเรียนการสอนของเด็ก เครื่องอุปโภคบริโภคที่จําเป็นเครื่องมือในการก่อสร้างนะครับเสื้อผ้าแล้วก็ยารักษาโรคนะครับซึ่งเราจะออกเดินทางในวันเสาร์ที่21-23พฤษภาคมนี้ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ของรายการนะครับ w w w t h a i r e a l t v c o m หรือโทรมาสอบถามตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้นะครับในเวลาทาการเท่านั้นนะครับเรารับเพียง20คันเท่านั้นครับคนเรื่องจริง ขออาสาช่วงน้ำใจไทย